สวัสดีครับผมนะจาก Channel ในพาวนี้จะมารีวิวกันพลาตัวใหม่ให้ดูกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Master Grade Virtue จากภาคกันดั้ม Double O นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัวกล่องกันพลากล่องนี้นะครับ ประกอบไปด้วยกันพลา1ตัวแต่มี 2 ร่างก็คือสามารถที่จะจับแปลงร่างเจ้าตัว Virtue Gundam นะครับ ให้มาอยู่ในรูปแบบที่เป็นตัวกันดั้ม nadleeh เองก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจแปลงร่างแบบผมนะครับ ก็ยอมเจ็บซื้อสัก 2 กล่องนะครับ หรือว่าหาซากมาก็ได้นะครับ แล้วก็ลองประกอบกันดู โดยตัว Virtue Gundam เองเนี่ยมีนักบินคนขับที่ชื่อว่า Tieria Erde นะครับ ซึ่งเป็นนักบินที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเราได้เลยว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่ เอาซะเรดาร์พังแล้วก็ตัวกันดั้มของเขาเองก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวคนขับเลยที่แอบเก็บซ่อนความลับอีกร่างหนึ่งไว้ในตัวกันดั้มตัวเดียวกันจาก Virtue กลายเป็นตัว nadleeh ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกันก็แล้วกันครับสำหรับตัวกันดั้ม Virtue กล่องนี้จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนมีกิมมิคเป็นอะไรบ้างไปติดตามดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย
ทีนี้มาดูตัวหุ่นที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกันบ้างก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ให้ครบทุกชิ้นส่วนแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้รีวิวสะดวกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันดั้ม nadleeh ละกันที่ผมประกอบออกมานะครับ ก็จริงๆทั้ง 2 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็น nadleeh เองหรือ Virtue วันนี้ก็ผ่านการทำสีไปทั้งหมดนะครับ ก็หน้าตาที่ได้มาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดู Virtue สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ทรงประมาณนี้นะก็ทั้ง 2 ตัวนะครับ อันนึงเป็นงานมือ 1 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นงานมือ2นะ เพราะว่า สำหรับผม <laughs> ผมซื้อ 2 ตัวไม่ไหวนะครับ ก็พยายามจะ save ที่สุดเท่าที่ save ได้ เพราะนั้นก็คือใครอยากจะใช้วิธีการแบบผมก็ได้ก็คือว่าหาซากมาสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองตั้งรับกันดูก็แล้วกัน แต่ว่าอาจจะหายากสักนิดนึงก็แล้วกัน ใครอยากรู้ว่าหน้าตากล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 กล่องเขาให้มาบ้างเบื้องต้นสามารถไปดูได้จากตัวคลิปเปิดกล่องที่ผมทำแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อย หรือว่าจะกดจากลิงก์ด้านบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัว decal แล้วกันพูดสั้นๆสักนิดนึงนะครับ ก็คือ decal ที่เขาให้มาจริงๆแล้วจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ decal แบบลอกแปะปกตินะครับ ซึ่ง ถ้าคนไม่ได้ซื้อ decal น้ำน่าใช้ decal อันนี้เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็จะมี decal foil มาให้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีทั้งหมด 2 แผ่นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมี 2 ตัวนะครับ ก็หนึ่งใช้หมด อันนึงใช้ไม่หมด แล้วก็ตอนติด decal สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ในคู่มือเขาจะบอกเลยว่าถ้าเป็น nadleeh ใช้ตัวไหนนะครับ ถ้าเป็น Virtue ใช้ตัวไหนก็แล้วกันแต่ว่า ของผมเองเนี่ย ผมเลือกที่จะใช้ decal ที่แผ่นในเจ้าตัวแผ่นนี้นะครับ เป็นตัว decal น้ำเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าจริงๆแล้วมันมี 2 แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็คือดูตามคู่มือได้เลยนะครับ เบอร์จะเหมือนกันตรงนี้เป๊ะๆเลยกับตัว decal หลักที่เขาให้มาแล้วกัน แต่อีกอันนึงอันนี้เราต้องไปดูจากตัวภาพประกอบตอนเวลาที่เราซื้อ decal เอาเองนะครับ แล้วก็ติดให้ได้ตามจุดตรงนั้นแต่ว่าผมว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะโอเค ทีนี้มาลองดูจุดขยับกันบ้างนะครับ จุดขยับอย่างแรกที่อยากจะให้ดูเลยก็คือโฟกัสที่ตัว nadleeh ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่า มันยังไม่เทอะทะเราจะได้เห็นจุดขยับทั้งหมดจริงๆนะครับจุดขยับมาแรกคือตรงบริเวณส่วนหัวนะครับอันนี้คือด้วยความที่ยังไม่ติดหนวดเพราะนั้นการขยับเนี่ยตรงส่วนหัวบิดหมุนซ้ายหมุนขวาการก้มเงยต่างๆเนี่ยก็คือสามารถทำได้ตามปกตินะครับไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใดแล้วก็จุดขยับตรงส่วนนี้นะครับตรงที่อยู่ตรงด้านบนตรงส่วนอกนะครับก็คือจับยกขึ้นยกลงได้ละกันนะแล้วก็จุดขยับตรงช่วงของตัว ต้นแขนหัวไหล่นะครับก็คือ เนี่ยก็คือสามารถที่จะจับบิดหมุนได้รอบนะครับแขนแบบจับบิดหมุนได้รอบแล้วก็หัวไหล่ก็คือสามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะจับยกแขน ขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ก็ช่วงต้นแขนเนี่ยสิ่งที่มันจะขยับได้มันจะไม่ได้ขยับได้ตั้งแต่ท่อนนี้นะครับแต่มันจะมาขยับได้ในบริเวณส่วนที่เป็นท่อนนี้แทนนะครับปกติถ้าเป็นการทำ master grade ทั่วไปโดยส่วนใหญ่มันจะให้ขยับตั้งแต่ท่อนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะก็คือได้ตรงท่อนนี้แทนแล้วก็ตรงช่วงของ ข้อศอกนะครับก็คือสามารถที่จะจับพับแบบนี้ได้แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในจุดต่างๆเนี่ยของตัว Virtue เองนะครับหรืออาจจะเป็นตัว เอกลักษณ์อยู่แล้วละกันของตัวหุ่นที่อยู่ในภาคกันดั้ม Double O นะครับตรงจุดต่างๆก็จะมีพวก part ใสๆแบบนี้นะครับให้เราติดแล้วก็ข้างในจะมีสติกเกอร์ซ้อนอยู่เป็นสะท้อนแสงนะครับก็ เป็นอะไรที่ดูสวยดีละกันที่เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ในกันพลาของตัวภาคอื่นๆละกันนะครับแล้วก็มันจะมีพวก part พลาสติกใสๆแบบนี้ที่เป็นพลาสติกยืดหยุ่นนะครับติดให้อยู่ตามช่วงของข้อศอกข้อขาต่างๆอะไรละกันแล้วก็อันนี้คือจะเป็นตัวชิ้นส่วนพลาสติกจริงๆนะครับก็สังเกตได้เห็นไหมว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับก็ไม่ได้กังวลละกันว่ามันจะหักอะไรแบบนี้นะทีนี้จุดขยับต่อมานะครับก็คือตรงบริเวณตรงช่วงของมือแล้วกันมือก็คือสามารถที่จะจับบิดหมุนได้รอบนะครับแล้วก็มือที่เขาให้มาจะไม่ได้เป็นมือที่เป็นลักษณะแบบขยับได้แบบ5นิ้วนะครับก็คือแยกเป็น2ส่วนก็คือจุดขยับตรงบริเวณส่วนนิ้วโป้งเองนะครับกับส่วนที่เป็นของตัวปลายมือซึ่งมือเนี่ยเขามีมาให้หลายแบบนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ที่มีมือแบมาให้ละกันนะก็มีมาให้1คู่นะครับก็เป็นมือแบแบบนี้นะ แล้วก็จะมีลักษณะมือที่เป็นมือแบบหล่อตันมานะครับ ก็มีมาให้อีก1คู่ด้วยเหมือนกันแบบนี้นะครับ มีอะไรอีก มีมือลักษณะที่เป็นมือแบบเหนี่ยวไกปืนนะครับข้างในก็จะมี เดือยไว้ให้เสียบเข้ากับตัวพาร์ทวุธก็ให้มาอีก1คู่ด้วยเหมือนกันแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบมือแบบกำหลวมแล้วกันนะครับเสียบเข้ากับตัวพาร์ทวุธบางอย่างอย่างเป็นพวกบีมอะไรพวกนี้ก็คือสามารถที่จะทำได้ด้วยเหมือนกันที่จุดขยับต่อมาแล้วกันก็คือจุดขยับตรงช่วงบริเวณของช่วงของลำตัวเองนะครับลำตัวนะครับก็สามารถที่จะ ตรงส่วนนี้เปิดได้การบิดหมุนซ้ายหมุนขวาคือทำได้การเอียงซ้ายเอียงขวาก็ทำได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็การก้มเงยเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นคร่าวๆแล้วกันแล้วก็การงุ้มงอตรงช่วงของลำตัวกับตรงช่วงแขนนะครับก็ให้ดู ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมค่อยๆขยับออกนะครับอ่ะโอเคให้ดูคร่าวๆนะทีนี้จุดขยับถัดมานะครับก็คือตรงบริเวณช่วงของเอวแล้วก็ช่วงขาและช่วงเอวนะครับพอมันเป็นกันดั้ม nadleeh เนี่ยยังไม่ได้มีตัวฝากระโปรงเปิดด้านหน้าก็จะเป็นแค่เบ้าที่ติดอยู่ตรงกลางเป้าด้านหน้ากับตรงตูดด้านหลังเฉยๆมีแค่นี้เพราะฉะนั้นมันขยับอะไรไม่ได้ไว้ยึดติดเฉยๆแล้วกันว่าเห็นว่าเป็นเอวนะฮะทีตรงช่วงขาเนี่ยช่วงขามันมีจุดขยับก็คือแยกเป็น2จุดนะครับก็คืออันนี้คือต้นขาจะชิดอยู่กับตรงลำตัวด้านบนนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะจับดึงลงมานี่เป็นแบบนี้เป็นจุดขยับ2จุดนะครับนี่เป็นแบบนี้ถ้าสังเกตข้างในดีๆนะครับอันนี้ผมลองดันกลับเข้าไปแล้วกันนี่ นะครับเพื่อจะเป็นการยืดหดตรงช่วงขาแล้วกันสามารถทำได้นะแล้วก็การเตะขานะครับก็คือทำได้แบบนี้นะครับถือว่าทำได้เยอะนะแล้วก็ การงอตรงช่วงของหัวเข่านะครับก็คือสามารถที่จะจับงอได้เต็มที่ นี่ปึ๊บเดี๋ยวผมจัดให้มันดูดีๆนะ นี่ คือได้ประมาณนี้เลยนะครับโอเค แล้วก็ ตรงช่วงของหัวเข่าที่เราเห็นเป็นชิ้นส่วนกลมๆตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะจับยกขึ้นยกลง ได้นะโอเคแล้วก็ตรงช่วง เท้าแล้วกันหรือตรงช่วงขาตรงช่วงเท้านะครับก็คือให้ดูก่อนก็คือตรงจุดขยับด้านหน้าแล้วกันตรงช่วงของข้อเท้านะครับที่เราผมทำเหมือนเป็นสีเงินๆแบบนี้จริงๆคือมันสามารถที่จะจับยกขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะแล้วก็เท้าเนี่ยสามารถที่จะจับบิดหมุนได้คือ360องศาเลยนะครับแล้วก็การ บิดซ้ายบิดขวาก็คือสามารถที่จะทำได้ เยอะมากๆนะครับในความรู้สึกผมนะแล้วก็การจิกปลายเท้าเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับบางกันพาบางตัวเราจะเห็นที่เป็นแบบ master grade ว่ามันจะจิกปลายเท้าได้แต่ว่าตัวนี้ธรรมดามันจะทำได้แค่ยกขึ้นอย่างเดียวนะผมลืมพูดไปนิดนึงแล้วกันก็คือจะมีส่วนที่เป็นตัวของตัวข้างหลังนะครับตรงส่วนนี้จริงๆแล้วข้างในตรงนี้เราจะใส่ LED ก็ได้นะครับหรือว่า เราจะติดเป็นพวก part ชิ้นส่วนที่เขาให้มาอยู่แล้วซึ่งเขาจะให้มา เป็นหน้าตาแบบนี้คือจะเป็นตัว Solar Reactor นะครับกับตัวปิดด้านท้ายตรงส่วนนี้ก็จะใช้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น อันนี้ก็ได้นะครับสังเกตตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใส่ไฟ LED แล้วกันเข้าไปได้ด้านในที่ตัวชิ้นส่วนที่ว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองติดให้ดูแล้วกันว่าถ้าสมมติผมติดเป็นเจ้าเตาตัว Solar Reactor ตัวนี้นะครับติดเข้าไปที่ backpack สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือก็ควรระวังสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเวลาที่เราจะใส่ตัว backpack ตรงด้านหลังตรงนี้มันจะมีชิ้นส่วนที่ให้ยึด เข้ากับตัว reactor ข้างหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนซ้ายกับขวาตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่ระวังมีโอกาสที่จะหักได้นะครับ เพราะนั้นเวลาเสียบใส่ดีๆนะครับ แล้วก็จับมันบีบเข้ามาปุ๊บ มันก็คือจะเสียบเข้าไปได้แล้ว แต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราจะใช้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราอยากจะติดเป็นตัวไฟ LED เข้าไปแล้วกัน ก็คือจะเป็นตัว part ชิ้นส่วนนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป มันจะได้ออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราติดไฟ LED ไปแล้วก็คืออยู่ในนี้นะ แล้วเราก็แค่เสียบมันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สังเกตด้านหลังตรงนี้ดีนะครับ มันจะมีสลักอยู่นะ แล้วก็จับล็อกปึ๊บปึ๊บ แค่นี้คุณก็จะไม่เจอปัญหาว่าเฮ้ยมันจะหักหรือว่าเกิดฝ้าขาวได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ควรจะระวัง อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับทั้งหมดแล้วของตัว nadleeh ทีนี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนที่เป็นของตัวผมละกันที่มันต้องสยายออกมาเวลาที่มันอยู่ในโหมดที่เป็นของตัวกันดั้มnadleehตัวนี้นะครับ หนวดที่เราต้องติดนะครับ เขาจะมีมาให้ทั้งหมดแบบไหนบ้าง อันนี้จะเป็นแบบที่ติดกับตรงตัวแผงคอข้างหน้านะครับ สังเกตเนี่ยให้ดูแล้วกันว่าในตัวแผงคอนะครับ มันจะมีรูไว้ให้เสียบอยู่ แล้วก็จุดที่เสียบตรงผมอีกส่วนหนึ่งแล้วกัน จะอยู่ที่ส่วนใบหน้าจะอยู่ที่แก้มซ้ายกับแก้มขวานะครับ แล้วก็จุด ทรงผมสลวยสวยเก๋ด้านหลังแล้วกันที่เป็นผมยาวนะครับ จะถูกติดอยู่ตรงส่วนนี้แทนนะครับเดี๋ยวผมลองติดให้ดูแล้วกันนี่ออกมาก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ เวลาที่เราติดหนวดติดผมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สมกับเป็นตัวnadleehของเรานะครับ part อาวุธกันบ้างนะครับ
นี่มาดูตัว
part อาวุธอย่างที่1เลยก็คือจะเป็นตัว Beam Saber นะครับ เรียกเต็มๆแล้วกันว่าเป็น GN Beam Saber สำหรับภาคกันดั้ม Double O นะครับ ก็จะให้ตัวด้ามจับมา 2 อันพร้อมกับตัว part beam นะครับ ซึ่งตัว part beam เนี่ยก็คือสามารถที่จะจับถอดออกมาได้ แล้วก็กิมมิคที่สำคัญสำหรับตัวการเก็บไอตัวด้ามจับที่ว่านี้ก็คือมันจะจัดเก็บไว้ที่ตรงหัวเข่า เราก็แค่เสียบมันเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราเก็บเจ้าตัวด้ามจับของตัว Beam Saber เข้าไปตรงหัวเข่านะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เก็บเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไม่มีใครเห็นแล้วว่าเฮ้ยแอบมีอาวุธลับเก็บอยู่ที่ตรงหัวเข่านะครับ part อาวุธอย่างที่2นะครับ ก็คือจะเป็นตัว GN Beam Rifle นะครับ ก็จะให้มา 1 กระบอกถ้วนหน้าตาประมาณแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็จุดขยับไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็คือจะมีตัวด้ามจับตรงส่วนนี้นะครับ ที่สามารถที่จะจับได้เอามือมาจับได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ที่เหนี่ยวไกปืนนะครับ ตามปกติเนี่ยผมติดมือเข้าไป แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆตรงส่วนนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะขยับได้ แล้วก็จะมีปลายที่เหมือนเป็นเดือยตรงนี้ ซึ่งไอเดือยที่ว่านี้มันเอาไว้ยึดเกาะนะครับ เวลาที่เราเสียบเข้ากับตรงช่วงแขน ไม่ว่าจะเป็นแขนซ้ายแขนขวาเนี่ย มันจะมีรูหน้าตาแบบนี้ไว้อยู่นะครับ เวลาที่เราติดอาวุธเราก็แค่เสียบมันเข้าไปให้ลงรูแล้วกัน part อาวุธของเราก็จะถืออยู่ได้แบบไม่หลุดร่วง นะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีเหมือนเป็นตัว part beam อันนี้อันหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะมาติดเข้ากับตัวปลายกระบอกปืนแบบนี้เหมือนแบบยิง beam ออกมานะครับให้เห็นมันเป็น part effect แล้วกันพาวุนถัดมานะครับจะเรียกว่าพาวุนไม่ได้สิต้องเรียกว่ามันเป็นโล่ซะมากกว่านะครับเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็นตัว GN Shield นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาที่ทำสีออกมาทีนี้เจ้าตัว GN Shield เองนะครับเวลาที่เราจะติดก็เอามันมาติดเข้ากับตัวด้านหน้าแขนเหมือนกันด้านหน้าแขนอย่างที่ผมบอกไปก็จะมีรูให้เราเสียบนะครับแล้วก็ นี่มาดูที่ตัวจุดขยับนี่ตรงส่วนนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่นี้แหละนะครับจับปิดหมุนขึ้นหมุนลงได้แล้วกันแล้วเราก็แค่เอาไอ้ตัวโล่ที่ว่านี้มาเสียบเข้ากับตรงรูที่ตรงหน้าแขนนะครับ ปึ๊บพอเราเสียบออกมาก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ก็คือจะเป็นตัว GN Shield นะครับที่ติดอยู่ตรงแขนซ้ายของตัว nadleeh เองนะครับพาวุธอย่างสุดท้ายแล้วของตัวกันดั้ม nadleeh เองนะครับก็คือจะเป็นตัว GM Cannon จริงๆให้มาทั้งหมด2กระบอกนะครับก็หน้าตาของตัว decal ที่ติดกระบอกซ้ายกระบอกขวาเขาก็จะให้ติดมาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ลองติดดูละทีนี้เจ้าตัว GN Cannon เองนะครับมันก็คือมีจุดขยับก็คือสามารถที่จะจับส่วนนี้ยกขึ้นยกลงได้นะครับเพื่อลักษณะเหมือนเป็นกลางตัว GN Field นะครับออกมาแล้วกันแล้วก็ตัวกระบอกปืนนะครับที่ถูกอยู่ตรงส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะจับดันออกมาได้นะครับด้านล่างมันจะมีตัวสลักไว้ให้เราดึงออกมาเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะค้างอยู่ใน position ประมาณแบบนี้แล้วกันแต่ถามว่ามันหดกลับเข้าไปได้เลยไหมก็คือหดกลับเข้าไปได้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบมือจับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามือเนี่ยของตัวnadleeh มาเสียบได้เลยแล้วก็
ทีนี้มาดูที่ตัวกันดั้ม Virtue กันบ้างนะครับตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวยักษ์ตัวนี้นะครับพอด้วยความที่มันถูกพอกตัวแล้วกันให้มันดูหนาขึ้นเพราะนั้นจุดขยับบางอย่างมันก็จะมีข้อจำกัดมากขึ้นยกตัวอย่างแล้วกันตรงส่วนหัวที่ของเดิมอาจจะบิดหมุนได้รอบนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะเห็นได้เลยว่ามันก็จะได้แค่นี้เพราะว่ามันจะติดไอ้ตรงปีกซ้ายปีกขวาแล้วกันตรงช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็ตรงช่วงแขนเนี่ยถ้าสมมุติเราบอกว่าเราติดเจ้าตัว backpack เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะบิดหมุนได้รอบแล้วกันเพราะมันติดตรง backpack นะครับแล้วก็จุดขยับการงอตรงช่วงของข้อศอกเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดมากขึ้นก็จะงอได้แค่นี้ ตรงส่วนของหน้าอกเองนะครับมันจะถูกพอกด้วยพวกชิ้นส่วนสีดำๆแบบนี้เข้าไปแล้วก็จะมีชิ้นส่วนนี้ที่มาปิดตรงหน้าอกนะครับแต่ว่ามันก็สามารถที่จะจับเปิดได้นะครับตรงฐานอกด้านล่างนะครับตรงส่วนนี้ยังเปิดให้เห็นได้ตามปกติแต่ว่าข้อจำกัดตรงช่วงเอวจะมีมากขึ้นนะครับจากของเดิมที่ค่อนข้างที่จะบิดหมุนได้เยอะแต่พอมันมีไอชิ้นส่วนตรงนี้นะครับติดเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยมันทำให้ช่วงเอวเนี่ยก็คือมีข้อจำกัดไปเลยว่าเนี่ยหมุนได้แค่นี้นะครับน้อยกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ตรงฝากระโปรงด้านหน้าเองก็สามารถที่จะจับเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมพูดถึงฝากระโปรงด้านหลังอีกทีนึงก็แล้วกันนะ ทีนี้ตรงช่วงขาเองนะครับ
ขาเนี่ยแม้ว่ามันจะดูเทอะทะมากขึ้น แต่ว่าในแง่ของการจับยกเนี่ยก็ยังสามารถที่จะจับยกขึ้นมาแบบนี้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็จะติดพวกช่วงขาพวกนี้แทนที่มันจะยกได้สูงกว่านี้มันก็จะติดนะครับ ก็เหมือนเป็นขาเหมือนกับตัวของนักฮอกกี้ละกันนะครับ แต่ว่าการงอตรงช่วงของหัวเข่าก็ยังงอได้อยู่ แต่ว่าอาจจะน้อยลงเพราะว่าช่วงขามันใหญ่ขึ้น จุดขยับต่อมานะครับก็คือ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงช่วงของข้อเท้าเองก็สามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ ด้านหลังเองนะครับ ก็สามารถที่จะจับขยับแบบนี้ได้ ส่วนตัวเท้าเองนะครับ ด้วยความที่ว่ามันถูกพอกเข้าไปให้มันหนายิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะขยับได้น้อยลง ส่วนใหญ่แล้ววิธีการประกบนะครับ ให้มันเป็นตัวกันดั้ม Virtue ก็จะใช้วิธีการประกบ หน้าหลังรวมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแล้วกัน ให้ดูให้เห็นชัดอย่างตรงช่วงขาอันนี้นะครับ ในผมขอถอดตัว GN Field ไปก่อนแล้วกัน นะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นพวก part ชิ้นส่วนแบบนี้ วิธีการก็คืออันนี้ผมลองถอดออกให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะวิธีการประกบแบบนี้ แทบทั้งตัวเลยนะครับ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ตรงช่วงขานะครับ ก็จะมีตัว part ที่เป็นตัว GN Field อันนี้ติดอยู่ทั้งสองข้างด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็จุดขยับของมันก็คือสามารถที่จะจับกางออกมา เป็น นี่ให้เห็นด้านในแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนการ กางตัว GN Field ออกมาทีนี้ ตรงส่วนช่วงเอวแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นพวก part ชิ้นส่วนตรงช่วงเอวนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนให้เสียบเข้าไปแล้วกัน ด้านหลังนะครับ มันก็จะมี เดือยลักษณะแบบนี้ไว้อยู่ แล้วก็มีรูตรงนี้ไว้ให้นะครับ ก็เอาไว้เสียบรวมร่างกันเข้ากับตัวเดือยที่มีให้กับร่องอันนี้ที่มีให้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองประกบให้ดู พอประกบเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้แล้วกัน ช่วงเอวมันก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะนั้นการที่มันจะหมุนตรงช่วงเอวด้านซ้ายด้านขวาหมุนไม่ค่อยได้อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับมันมากมายแล้วกัน จุดขยับตรงช่วงเอวแล้วกันด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็คือส่วนนี้สามารถที่จะจับ นี่กางออกมากางซ้ายกางขวาได้ แต่ว่าจับขึ้นลงได้ไหมไม่ได้ นี่เจ้าตัว GN Cannon ละกันที่ผมพูดไปตอนที่ผมอธิบายตัว part อาวุธของตัว Gundam Nadleeh เองนะครับ เจ้าตัว GN Cannon เองเนี่ยมันก็จะ เสียบเข้ากับตัว Backpack นะครับ มันก็จะมีเดือยพอเราเสียบออกมานะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้แล้วกันสำหรับ position แรกนะครับสำหรับที่ตัว GN Cannon จะติดไว้อยู่แล้วกันนี่ ก็จะติดอยู่ตรงด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแล้วกัน แต่ถ้าสมมุติมันจะขยับขึ้นมาให้เหมือนเป็นปืนใหญ่ที่จะพร้อมจะยิงไปข้างหน้า ก็จะแค่จับหมุน นี่ก็ระวังเข่าไว้ด้วยนะ แต่ว่าก็สามารถที่จะจับ ดัดได้แล้วกัน ทีนี้ตัว part อาวุธที่เป็นตัวไฮไลท์ของตัว Gundam Virtue จริงๆเองนะครับ ก็จะเป็นตัว GN Bazooka กระบอกนี้นะครับ นี่ให้ดูหน้าตาก่อน ทีนี้จุดขยับของมันจริงๆแล้วมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือจะมีตัว เนี่ยตรงที่จับตรงส่วนนี้แล้วกันที่สามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ มันสามารถที่จะจับกลางได้แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยๆพูดไปนะครับ แต่ว่า position ปกติของตัวGN Bazooka กระบอกเนี่ยนะครับ มันก็คือจะมีด้ามจับตรงกลางไว้ให้ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นการจับปืนแบบแรกเดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูแล้วกันเพื่อจะได้เห็นว่าเฮ้ยพอปืนมันใหญ่แล้วมันถืออยู่หรือไม่อยู่แบบไหนอันนี้ผมลองเสียบให้ดูนะครับถามว่าถือได้ไหมมันก็ถือได้นะแต่ถามว่าเนี่ยถามว่ามือจะตกหรือว่ามือจะหลุดไหมมันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดอยู่นะครับด้วยความที่ว่าปืนมันมีน้ำหนักแล้วมันก็ไม่ได้มีตัวล็อกเหมือนกับตัว beam rifle นะครับ ไม่เหมือนกับตัวนี้มันก็จะมีตัวล็อกไว้ให้อยู่นั่นเวลาที่ถือจริงๆนะครับผมอยากให้ถือตัว GN Bazooka เนี่ยให้อยู่ลักษณะที่เป็นแบบ burst mode ก็คือจับถือ2ข้างเลยก็คือใช้มือ2ข้างในการจับนะครับเพราะนั้นแล้วมันจะจับได้ยังไงล่ะในเมื่อหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่มันจะมีกิมมิคเข้าไปเพิ่มเติมจริงๆก็คือว่าไอ้ตัวด้ามจับที่ว่านี้จริงๆแล้วมันสามารถที่จะจับถอดออกมาได้นะครับแล้วมันก็สามารถที่จะเนี่ยเพิ่มองศาในการจับตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งเขาจะให้ตัว part มาทั้งหมด2อันนะครับแล้วก็จะสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีเหมือนเป็นลักษณะอันนี้ที่สามารถจับกลางออกมาได้ เป็นที่เสียบกับตัวด้ามจับอันนี้นะครับแล้วเราก็เสียบมันเข้าไปอันนี้คือลักษณะที่เราติดด้ามจับทั้งสองข้างไปแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นทรงหน้าตาประมาณแบบนี้กิมมิคของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันจะจับกางออกมานะครับแล้วก็ตัวปลายกระบอกปืนที่ว่านี้ที่เราเห็นเป็นสีเหลืองๆที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะจับดึงออกมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจับกางออกมาได้เป็นลักษณะที่เป็นแบบโหมดที่เป็นแบบ burst mode ของตัว GN Bazooka นะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาที่เราจะได้ออกมาละกันนะก็ถือว่าเท่อยู่นะครับก็นี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะจับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะครับเพื่อเพิ่มองศาในการจัดท่าจัดทางนี่แล้วก็เพื่อให้มันจะจับได้ง่ายๆขึ้นนะครับก็จับกางออกมาแล้วกันอันนี้ก็แล้วแต่การจัดท่าของเพื่อนนะครับจะบอกได้เลยว่าปืนนี้ผมมองว่าเท่จริงๆนะก็เป็นไฮไลท์ละกันสำหรับตัว Gundam Virtue ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับ part อาวุธทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นของตัว Gundam Nadleeh เองหรือว่าจะเป็นตัวของ Gundam Virtue เองนะครับก็เดี๋ยวไปพูดสรุปกันท้ายคลิปสักนิดนึงก็แล้วกัน
Master Grade ทั้งสอง
กันว่าผมจะให้มันกี่คะแนนจาก 5 คะแนนเต็มแต่ก่อนจะไปคะแนนเดี๋ยวขอพูดข้อดีข้อเสียก่อนข้อดีอย่างที่1เลยก็คือจะเรื่องของตัวจุดขยับกันพลาทั้ง2ตัวนี้ตอนที่ยังเป็นร่าง nadleeh อยู่เนี่ยก็สามารถจัดท่าจัดทางกลางแข้งกลางขาได้เต็มที่สุดเหนียวไปเลยนะครับแต่พอเวลาที่อยู่ในร่างของ Virtue เนี่ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่ามันยังจะจัดท่าสวยๆได้อยู่หรือเปล่าคำตอบที่ได้ก็คือว่ายังสามารถจัดท่าสวยๆได้อยู่นะครับแม้ว่าจะมีข้อจำกัดที่เพิ่มขึ้นตามขนาดตัวที่มันถูกพอกให้หนาขึ้นเองก็ตามอยู่แต่ว่ายังจัดท่าสวยๆเท่ๆแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยข้อดีอย่างที่2เลยก็คือจะเรื่องตัวไฮไลท์ที่เป็นตัวกิมมิคตัว part อาวุธนะครับของ nadleeh อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วกันแต่ว่าจะอยู่ที่ตัว GN Bazooka ที่เป็นของตัว Virtue Gundam กับตัว GN Cannon เองซะมากกว่านะครับโดยเฉพาะตัว GN Bazooka เองที่สามารถที่จะ
จับยืดหดนะครับกางเข้ากางออก แล้วก็สามารถจับให้มันอยู่ในรูปแบบที่มันแบบ burst mode ที่ยิงทุกอย่างออกไปได้ที่เป็น ท่าหลักๆแล้วกันที่เรารู้สึกว่า Virtue น่าจะดูเท่ที่สุดแล้ว ข้อดีอย่างที่3เลยก็คือการประกอบให้มาอยู่ในรูปร่างที่เป็นของตัว Virtue Gundam นะครับที่ตัวมันจะดูหนาขึ้นตรงนี้แหละก็คือว่าผมยังไม่เห็นจุดที่มันดูหลุดง่ายแล้วกันนะครับ แล้วก็วิธีการประกบเนี่ยมันก็ดูแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ทำให้ผมหัวร้อนเลยเวลาที่ผมจะเปลี่ยนจาก nadleeh มาเป็น Virtue แล้วกันนะครับ อันนี้คือข้อดีหลักๆ 3 อย่างที่ผมมองเห็นอ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลยที่ผมมองเห็นก็คือจะเป็นตัวทรงผมด้านหลังไอ้หนุ่มผมยาวของตัว nadleeh เองนะครับที่มีอาการหลุดง่ายออกจากหัวแล้วก็ตัวผมด้านหลังเนี่ยมันประกบรวมกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับตัวทรงผมมันเองเนี่ยไอ้3ชิ้นนี้ก็มีปัญหาว่ามันอาจจะหลุดออกจากกันด้วยเหมือนกันเพราะนั้นใครไม่ซีเรียสผมแนะนำว่าให้กาวไปเลยนะข้อเสียอย่างที่2เลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเวลาที่จับถือตัว GM Bazooka ละกันในโหมดปกติของตัว Virtue นะครับที่แบบถือด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันอาจจะถือไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวล็อกเหมือนกับตัว beam rifle ที่ให้มาในตอนที่เป็นร่างnadleeh ละกันเพราะนั้น น้ำหนักปืนมันค่อนข้างเยอะถือมือเดียวอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอันนี้คือข้อเสียหลักๆที่ผมมองเห็นเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยผมก็ขอให้มันไปสัก 5 คะแนนอยู่ดีก็แล้วกันนะก็คือยังให้คะแนนเต็มแม้ว่าจะมีข้อเสียอยู่บ้างแต่ว่าดูโดยรวมผมถือว่ายังโอเคอยู่แล้วก็สนนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,350 จนถึง 2,600 บาทแล้วกันขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับแหล่งที่เพื่อนๆจะหามาได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากจะมี2ตัวแบบที่ผมประกอบวันนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าอยากประหยัดที่สุดนะครับก็คือว่า หาคนที่เขาแบบปล่อยเป็นมือสองหรือปล่อยเป็นราคาแบบราคาซากมานะก็จะ ทำให้เรามีทั้ง2ตัวได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอย่างนี้แล้วกันผมถือว่าน่าจะดูเป็น option ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากจะได้ทั้ง2ตัวนะครับไม่งั้นคุณจะต้องแบบเสียราคามือหนึ่งแบบคูณ2เข้าไปแต่ถ้าใครชอบจริงหามือ2ไม่ได้หาซากไม่ได้ก็จัดไปครับผมถือว่าคุ้มค่าแล้วกันเพราะว่าอย่างตัวร่างที่เป็น Virtue เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็จัดท่าโคตรเท่โดยเฉพาะร่างที่ผมกำลังแบบโชว์ให้เพื่อนๆเห็นอยู่ร่างนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเท่จริงๆเวลาที่เอาไปยืนนะครับก็ชอบบอกได้เลยว่าชอบสำหรับตัวนี้นะครับก็ก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยแล้วกันครับว่าสำหรับหุ่นที่อยู่ในภาคของ Gundam 00 เนี่ยเพื่อนๆชอบหุ่นตัวไหนกันบ้างแต่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมชอบ Virtue Gundam มากสุดนะครับหลังจากที่ได้ลองประกอบไปแล้วแล้วกันท้ายนี้ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวตัวต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ